เดี๋ยวเราทำคุกกี้นะคะ ต้องมาเสียตังค์ตรงนี้ก่อน
คือพออ้วนถ่ายอ้วนถ่ายนะ
ไม่ใช่เรื่องหรอคะ
แพ็กกิ้งเลยอ่ะ คือทำตั้งแต่อบเลยอ่ะ แล้วออกมาแล้วก็แต่งหน้าแบบนี้ หรือจะแค่ แต่งหน้าเฉยๆ หรือจะทำเป็นแบบคัดคุกกี้อ่ะ เป็นตัวๆแบบนี้ หรือจะแต่งเป็นรูปเกาะ Hokkaido
อืม
เอาแบบไหน ราคาแตกต่างกัน อันนี้ใช้เวลาชั่วโมง 20
หนูอยากทำสองอันอะ
อันนี้ใช้เวลาชั่วโมง10 อันนี้40นาที อันนี้30นาที คือจริงๆคุณแม่เลือกอันนี้มาว่าจะได้ทำตั้งแต่ต้น
โอ้โหจริงเหรอ
แต่มันต้องชั่วโมงครึ่ง
โอเค
ทำคนเดียวหรือ2คน
กี่บาทนะคะ
972 เยน 300 บาท
ช่วยทำแล้วกันนะ
เขาจะให้คนละชุดนะคะ มีหมวก มีที่สวมรองเท้า แล้วก็ถุงที่ใส่มือ อะไรนะ เอี่ยม
นะคะ
ขั้นตอนแรกล้างมือค่ะ
ก็ต้องล้างมือก่อน
ล้างมือให้สะอาดนะคะ
น้ำก็จะอุ่นๆน่ะ
ใส่สบู่ด้วยค่ะ โซฟ ถูค่ะ ล้างให้เกลี้ยงนะ
พร้อมแล้วค่ะ
แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่หมวก ใส่เอี้ยม แล้วก็ใส่ถุงรองเท้า
แต่แคมูลไม่มีเอี้ยมหรอ
นั่นน่ะสิเขาไม่ได้ให้แม่มา เดี๋ยวแม่ไปถามมาก่อน เดินเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เริ่ม น้องพิมพ์คุณแม่ว่าพับแขนถกแขนเสื้อขึ้นมานิดนึง แล้วก็จะรูดแป้งลงไปในบล็อก จับ นี่ เราจะรูดแป้งลงไปในบล็อกแบบนี้ค่ะ จับ รูดไปรูดมาลูก ให้มันเรียบค่ะ อันนี้ที่เราจะทำก็คือจะทำเป็นรูปหัวใจอันใหญ่มาก อีกทีหนึ่ง น้องพิมพ์ก็เขาจะพูดกับเราเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ โอเค เรียบร้อย ต่อไป เป็นไง สนุกไหม
สนุกมากค่ะ นี่แค่เริ่มต้นเลย
แค่เริ่มต้นเอง คือเราทำแป้งใช่ไหมเนี่ย เขาเอาแป้งใส่ลงไปในบล็อกอะค่ะใช่
แต่เขาผสมแป้งมาให้แล้ว
เขาจะไม่ให้เราเห็นสูตรหรอกค่ะ
อบ10 นาทีนะคะ
อบ10นาทีก็ให้เราไปนั่งรอตรงเก้าอี้นั้นก่อนค่ะ ไป นี่เขาให้ใส่ถุงมือ2ชั้นเลยนะ เป็นถุงมือผ้าข้างในแล้วถุงมือยางข้างนอกใช่ไหมคะ นี่เตรียมพร้อม เดี๋ยวรออบเสร็จก่อนค่ะ มานั่งนี่ค่ะ ไปบายบายกับป๊าป๊า ป๊าป๊าอดเข้ามา
ไม่ใช่ค่ะเด็กจิ๋วจะให้ปลาดูค่ะ
ป๊าอดเข้ามานะคะ เพราะว่าป๊าป๊าไม่ได้ทำ คือเด็ก1คนเนี่ย เขาก็ให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยได้1คนเท่านั้นค่ะ
โอ้
แซะแล้วกลับเบาๆ ให้พี่เขาช่วย พี่เขาจะช่วย อันนี้ด้านในค่ะลูก โอเค
ต้อง
หยิบหัวใจวาง อันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะลูกช่วย แต่อย่าจับตรงถาดมันนะคะลูก แล้วหนูเอานิ้วจับ มือจับ โอเค อ๋อ เดี๋ยวพี่เขาช่วยเขากลัวมันร้อนโดน อ๋อ โอเค ตบให้มันเข้ารูปลูก โอเค เก่งมาก เอาถุงมือออกค่ะลูก ถุงมือยางออก
เด็กจิ๋วเลือกสีขาวกับสีฟ้า
นี่แต่งหน้าเขาก็จะมีแบบให้เลือก เขาจะให้ช็อกโกแลตขาวมาแต่งหน้าเป็น default แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาสีอื่นมันจะมีสีชมพู สีดำ สีเหลือง สีฟ้าเนี่ย ต้องเสียเพิ่มสีละ
เราเลือกสีฟ้า
129 เยน ซึ่งน้องพิมเลือกขอเพิ่มสีฟ้า1สีนะคะ เราเอารูปอะไรคะ
เด็กจิ๋วอยากวาดรูปปลาโลมาค่ะแต่ว่าเด็กจิ๋ววาดไม่เป็น
ได้เลย ปลาโลมาเหรอ เดี๋ยวนะ เอาแบบไหม เอาแบบไหมคะ
แบบปลาโลมา
ใส่ลูกตา โอเค ต่อไปเสร็จยัง ตรงไหนจะเขียนพอ ที มันตกขอบแล้วลูก ขึ้นมานิดนึง โค้งขึ้นมานิดนึงค่ะ โอเค เป็นรูปปลาโลมานะคะ ปลาโลมาฮอกไกโดใช่ไหมคะ
ใช่
ปลาโลมาฮอกไกโดมีด้วยเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> อันนี้คือกล่องใส่ของเรา พับ โอเค พับกล่องให้เป็นแบบนี้ พับ <laughs> นี่กล่องของหนูนะคะ ใช่ไหม
หนูพับเอง
หนูพับเอง บี้บี้นิดนึงค่ะ ของหนูแช่เย็นได้แล้ว ใช่ค่ะ ใช่ไหมลูก เอาใส่ซอง เอาวาง ดันดันเข้าไปลูก ไหน สำเร็จยังคะ
ใช้เยอะมาก
เดี๋ยวเขาซีลให้ลูก เสร็จแล้ว โอ้ ไหนไหนดูผลงานสิ โอ้โห อันใหญ่มากเสร็จแล้วใส่กล่องค่ะ กลับหัวค่ะ ปิดกล่องค่ะ ปิดกล่องแล้วติดสติ๊กเกอร์แบบนี้ โอเค ไหนดูผลงานสิ โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวใส่ถุงก่อน โอเคค่ะหมดอายุ
มันหมดอายุ
วันที่1เดือน12เราจะกินหมดก่อนไหมคะ
กินวันนี้หมดเลย
อ๋อ โอเค ดีใจ ดีใจ thank you ก่อน thank you โอเค ไหน ผลงาน